แก้ว snoopy amazon ครับ เพิ่งออกล่าสุดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ผมก็ไปแลกมาได้ครับ ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ดูครับ คือคนขายบอกว่า ไม่สามารถใส่ของร้อนได้นะครับ แต่ผมมาดูแล้วมันก็น่าจะจริง ตรงท้ายขวดก้นขวดนี้นะครับ ไอ้ก้นแก้วนี่นะครับ เขียนว่าเห็นไหมครับ do not refrigerate hand wash only for cold beverages ก็คือสำหรับใส่ ร้อนนะครับ ของร้อนนะน้ำร้อนเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาลองดูนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะเขียนว่า Peanut Snoopy นะครับ คือสีที่ผมเห็นนะจะมี2สีนะครับ ก็คือสีดำแบบนี้นะครับ และอีกอันนึงสีขาวนะครับ แล้วแต่คนชอบและฝาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งฝาเนี่ย ก็จะหมุนเป็นเกลียวแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกจะมีหลอดมาให้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเอาไปวางไว้ไหน หลอดน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันมีหรือเปล่านะ นี่นะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสั้นไป ผมไม่รู้ ไปเอาหลอดอะไรมาใส่นะครับ แต่ก็คือ ข้างในมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับ นี่ ข้างนอกก็จะเป็น พีนัทแต่ตรงนี้จะมีรอยนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นทุก ใบหรือเปล่านะครับ แต่พอดีผมก็ได้ใบนี้มาที่จะมี รอย แผลตรงหน้าสนุปปี้นิดเดียวนั่นแหละครับ ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เจอแล้วครับหลอด จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางลงไป นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราปิดฝาไปก็ หลอดก็จะโผล่มาอย่างนี้300น่าจะ350 บาท59อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ผมไปเมื่อวานนี้นี่คือ เขาก็บอกว่า ร้านปิดแล้วผมไปถึงทุ่มหนึ่งอะครับ แต่ว่า เขาก็ บอกว่าถ้าเกิดซื้อแก้วใบเนี้ย เขาจะขายให้ครับ เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อกาแฟนะครับ ดูด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเขียนว่า 70 years peanuts นะครับ 70 ปี ซึ่ง อันเนี้ยมันจะมีกล่องมา กล่องอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เนี่ย อาจจะใครอาจจะไปซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ ก็ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ ก็คือของมันจะอยู่ในกล่องแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ เขาก็จะแถม ถุงแบบนี้ด้วยนะครับ ถุงใบใหญ่ให้เลือกสีแดงหรือสีเขียวนะครับ ผมก็เลือกสีเขียวมานะครับ เพราะว่าสีแดงก็เบื่อแล้วนะครับ เนี่ย ชุดเนี้ย ซื้อเป็นของขวัญน่าจะ work อยู่ ก็มีคู่มือให้นิดนึงนะครับ คู่มือวิธีใช้เห็นไหมครับ ห้ามนำเข้าตู้เย็น ช่องแข็งและเตาไมโครเวฟเด็ดขาดนะครับ ก็ที่เมื่อกี้เราเห็นว่า non นี่ ตรงนี้ครับที่คนเขียนว่า do not refrigerate ก็ refrigerator ก็แปลว่าตู้เย็นนะครับ เขาก็ห้ามเอาเข้าช่องแข็ง ห้ามนำเข้าตู้เย็น ห้ามนำเข้าตู้เย็นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าห้ามนำเข้าช่องแข็งใช่ไหมเนี่ยห้ามนำเข้าตู้เย็น แล้วก็ มีเครื่องหมายลูกน้ำแล้วก็ช่องแช่แข็งนะครับ และไมโครเวฟโดยเด็ดขาดไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเข้าไปนะครับ เราก็อย่าไป ฝืนดีกว่านะครับ ห้ามทำความสะอาดด้วยเครื่องล้างจานนะครับ ให้ทำความสะอาดด้วยฟองน้ำร่วมกับน้ำยาล้างจานชนิดผสมเจือจางด้วยนะครับ ไม่แนะนำนะครับ นี่เห็นไหม ให้ใช้ ร่วมกับเครื่องดื่มร้อน ห้ามทำตกหล่นหรือกระแทก เพราะจะทำให้การทำงานของสุญญากาศเสียนะครับ ก็พูดง่ายๆ ใส่ของเย็นได้ แต่ห้ามเอาเข้าแช่ตู้เย็น แล้วก็ห้ามใส่ของร้อน ไม่แนะนำนะ มันอาจจะได้แต่ว่าเขาไม่แนะนำ นะครับ ก็ใครอยากจะ ได้นะครับ ไปดูครับ ไปดูที่ร้านกาแฟอเมซอนนะครับ มี2สีให้เลือก สีขาวกับสีดำนะครับ ยังไงก็ ลองเลือกกันดีๆนะ ดีๆนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ดูให้มันงานเนียนๆหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ ก็สวยครับ วินนี่เดอะพูนี่นะครับ ราคาจำไม่ได้ละ100-200เนี่ยแหละถูกมากเลยครับ แต่ว่างานอ่ะมันจะไม่สวยเท่ากับของ Amazon นะ เนี่ยบอกได้เลยคือเห็นปะ ตรงนี้ขอบตรงนี้มันจะมีแบบเหมือนรอยแตกๆอ่ะ เวลาเราดูของพวกนี้นะครับ ดูขอบตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ขอบเนียนสวยเห็นไหมครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะมีรอยแบบแตกๆหน่อย ก็ลองดูครับ วันนี้ก็คือจะให้ดูวันนี้แหละครับ Snoopy Peanut Snoopy ของ Amazon นะครับ นี่เห็นไหม คาเฟ่ Amazon นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ